ว้าว Thailand สวยมาก เว้าได้คำเดียวสวยมาก โอ้โฮเสียงน้ำ
โอ้ สวยงามมาก
โอ้ ใจละลาย โอ้โฮ สวยมาก โอ๊ย สวย ใจละลายเลยให้จุดนี้ Hello สบายดี สวัสดีค่ะ มาพบกับสาววอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะสาววอนจะนำบ่าวซาตีและบ่าวศูนย์ไปเบิ่งทะเลอยู่ที่ภูเก็ตเนาะในประเทศไทย ว่าจะสวยงามขนาดใดทุกคน มี เอฟ ซี เนาะส่งคลิปให้สาววอน reaction คลิปบ่าวซาตีแน่เนาะ เพราะว่าสวยงามอลังการขนาดเพิ่นบอกแบบนี้เนาะ แล้วเพิ่นอยากให้สาววอนได้เห็นภาพสวยๆงามๆของเมืองไทย ทะเลของเมืองไทย ก็ต้องขอขอบพระคุณเนาะ เอฟ ซี ของสาววอน แล้วก็ เอฟ ซี ของบ่าวศูนย์บ่าวซาตีที่ส่งคลิปนี้มาให้สาววอนได้เบิ่งเนาะทุกคน ก็เป็นบุญตาของสาววอนอีหลี เพราะว่าสาววอนไปเที่ยวเมืองไทยก็ยังบ่ได้มีโอกาสไปเที่ยวแบบนี้ สถานที่นี้คือสวยมาก สาววอนก็อยากให้ทุกคนไปเห็นพร้อมๆกันกับสาววอนเนาะว่าจะสวยขนาดใด ก่อนอื่นเนาะสาววอนก็ต้องขออนุญาตเด้อบ่าวซาตีแล้วก็บ่าวศูนย์นำที่สาววอนเอาคลิปมา reaction แบบนี้เนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี่นำเด้อ เดี๋ยวสาววอนจะขอคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่างเผื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆ หรือไปกดติดตามช่องของบ่าวซาตีได้เลยเนาะ อ่ะ นั่นแหละสาววอนขออนุญาตเนาะเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นได้ฮู้ไปพร้อมๆกันกับสาววอนว่าทะเลเมืองไทยจะสวยงามขนาดใด ไปเบิ่งพร้อมกันเลยทุกคน Let's go ว้าว โอ้ สวยมาก โอ้โฮ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับโอเค
สบายดีบ่าวซาตีเด้อ
ทุกคนตอนนี้เนี่ยผมยืนอยู่ที่แหลมพรหมเทพนะ ซึ่งก็เป็นจุดชมวิวที่ โอ้ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุด top top ของภูเก็ตเลยก็ว่าได้นะ
ว้าว
พี่ๆคิดว่าเป็นจุดที่แบบให้คะแนนกี่คะแนนอะของจังหวัดภูเก็ตอะผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่รีวิวเยอะที่สุดแล้วล่ะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงนะทุกคน ซึ่งรถบัสเที่ยวสุดท้ายเมื่อกี้ถามอ่าพี่เขาเนี่ยประมาณหกโมงสี่สิบห้านะ ก็จะก็ต้องแบบเร่งทำเวลาโหวันนี้คือดีใจมาก ดูใน map เนี่ย ทุกคนจะเห็นว่าบริเวณจุดนี้เนี่ยจะอยู่แบบบนภูเขาเลยอะบนภูเขาเลย แล้วก็จะเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุด
โอ้โฮ
นี่
<coughs>
แหลมพรหมเทพ
โอ้โฮนักท่องเที่ยวเนาะ
ได้มาถึงแล้ว โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากบอกเลย
โอ้โฮ
เขาจะมาเป็นรถตู้แบบเป็นทัวร์เป็นทัวร์ คนเยอะมาก ตำบลตำบลราไวย์ จังหวัดภูเก็ต สุดยอด เดี๋ยวไปดูกันทุกคนว่าจะเป็นยังไง ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยอะ ก็อย่างว่ามันเป็นครั้งแรกอะนะ ในรีวิวนี่คือ สวยมากพระอาทิตย์ตกดิน
โอ้โห <coughs> โอ้โห ทุกคน
โอ้ ขึ้นมาก็จะเห็นต้น โพอย่างสวยดูทุกคนบริเวณด้านบนอ่ะเขา ไอ้นี่กันด้วยอ่ะ บินไอ้นี่ด้วยอ่ะ เครื่องใบพัดอะนะ
หอบเลย <chuckles> บ่าวชาตรี
เดี๋ยวผมต้องเดิน ไปหาจุดที่เขาแบบ
โอ้โฮ สวยมาก
นั่งชมวิวกันนะนะ
ว้าว
ทางไหนอ่ะ
โอ้โฮ ป๊า
น่าจะฝั่งนี้
ด <coughs>
โอ้สวยมากอ่ะ
โอ้โฮ ป๊าด ทุกคน
อ๋อ
โอ้ สวยแฮง สาววอนไปเที่ยวเมืองไทยแต่ยังบ่ได้ไปจุดที่สวยๆขนาดนี้เลยทุกคน น่าเสียดายเนาะทุกคนเนาะ
เหนือจินตนาการ ไม่รู้จะ สรรหาคำไหนมาพูดอะทุกคน อยากจะให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาตัวเอง
ว้าว โอ้โฮ แสงแบบสวยงามเลย วิวสวยมาก ว้าว โอ้โฮ โอ้ สวยมาก ว้าว เมืองไทยสวยแฮง
ทุกคนดูมุมนี้นะด้านหลังผม
โอ
คือส้วยมาก
ว้าว โอ้โฮ ว้าว สวยมาก โห ไทยแลนด์ทุกคน
ดู ด้านล่างทุกคนนู่น
ว้าว สวยทะเล
จุดที่เราจะไปคือตรงนั้น
<gasps> โอ้ย สวยแฮง โอ้โห บ่าวชาตรีแบบสุดยอดเลย
สวยงามที่สุด
ถ่ายได้สวยแฮง
ที่สุดของที่สุด
ว้าว ไทยแลนด์ทุกคน
ภูเก็ตเนี่ยน่าจะเป็น ต้องใช้คำว่า
โอ้โห ใจละลายเลย
ไข่มุกอันดามันเลยแหละทุกคน
โอ้
โอ้ย
ยมุมนี้สวยมาก
ขนผมลุก
สวยมาก ไทยแลนด์
อะไรจะสวยขนาดนี้
โอ้โห ป๊าด ใจละลายเลยทุกคนเบิ่งไหม
อยากจะให้พ่อให้แม่ผมมาเห็นจริงๆทุกคน
โอ้โห
สักวันหนึ่งผมต้องพาพ่อพาแม่ผมมาให้ได้
ว้าว สวย อุ้ย เมืองไทย อุ้ย ทุกคน
สวยมาก
ว้าว โอ้โห
วิวทะเลคือแบบ the best อะ
โอ้ย สุดยอดเลยเมืองไทยทุกคนพูดนะ โอ้โห วิวสวยทะเลสวยมาก ว้าว
สวยจริง ยอมรับเลย
โอ้ โห
the best
The best Thailand ทุกคน
คือเขาทำดีมากเลยอะถนนเนี่ย
ว้าวอุ้ย
เป็นจุดชมวิวที่แบบ
โอ้โห
เฮ้ยน้ำไม่ได้อาบเออ
โอ้โห ทุกคน
กับการเป็นครั้งแรกที่มาภูเก็ตนะ
สุดยอดบาซาตี
คือผมบอกเลยว่าโคตรคุ้ม คุ้มที่สุดในชีวิต สักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาทุกคน สักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมา
ว้าว โอ้โห
และนี่คือ ทางลงนะครับ
โอ้โห สวยขนาดงามขนาด
สวยจริงอะทุกคน
ป๊าด ทุกคนบ่แม่นภาพ เอ ไอ เด้อทุกคนเด้อ นี่คือภาพจริงๆเนาะ คนที่ถ่ายก็เป็นคนที่
ผมอึ้งไปหมดเลยอะตอนเนี้ย
จริงๆโอ้โห
<laughs> อธิบายไม่ถูกจริงๆ นี่คือทางลงนะ เราจะเดินไปตามโขดหิน อันนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะทุกคน เพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ
โอ้โห สวยมาก ว้าว ไทยแลนด์ทุกคน
โอเคทุกคนนี่ก็เป็นทางลงนะ
ใจละลาย
ก็เดินมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเป็น
โอ้
ทางลงก็จะเป็นแบบ เออ โขดหินก็ต้องระวังหน่อยนะ
โอ้
<coughs> จันสูนลงไปก่อนละ เส้นทางลงก็จะประมาณนี้ ถ้าใครแบบใส่ส้นสูงนะ จบเลย
<chuckles>
<laughs> อู้สวยจริงอะ
โอ
แต่ถามว่ามันลื่นไหม
้
มันไม่ลื่นนะ มันเป็นหินที่มันไอ้นี่ทุกคน แต่ความคุ้มค่าทุกคนดู ผมเชื่อว่าหลายๆคนต้อง
โอ้ย ใจละลาย
ใช่ไหม ฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนู้นวะ ไม่แน่ใจ โอเค นี่คือเส้นทางลงนะครับ ต้องเข้าใจว่านี่คือความ ถ้าสำหรับผมนะ ไม่ใช่ว่ายากลำบากนะ แค่นี้เรื่องง่ายสำหรับผมเลยแหละ แลกกับความคุ้มค่าที่เราจะเห็น
โอ้ย
มันก็ต้องได้มาแบบยากหน่อยนะครับ อันนี้มันเป็นแบบหน้าแล้งเนาะ มันก็เลยแบบ เฮ้ย ก็อาจจะง่ายหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าฝนนี่คือ ก็ต้องเข้าใจอ่ะ ก็ไม่ถึงกับว่ายากมากนะ
ก็ได้ได้อยู่นะทุกคน
จุดชมวิวที่ the best ที่สุด
โอ้ย
ในภูเก็ตแล้วล่ะณตอนนี้
อยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วบ่าวซาตรี
สวยงาม
เฮ้ย ลุ้น
อันนี้คือทางลงเนาะ เดี๋ยวผมจะอยู่รอถ่ายจนแบบเท่าที่อยู่ค่ำได้นะ เพราะว่าเส้นทางที่ผมจะกลับเนี่ย รถบัสเขามาประมาณสัก เอ่อ หกโมงครึ่ง หกโมงสี่ห้า ประมาณนี้
โห มีแต่นักท่องเที่ยวทุกคน เอาใจช่วยเด้อบ่าวซาตรีเนาะ
เดินไปเรื่อยๆ
โอ้ย ลุ้นแฮง สาววอนก็อยากเห็นวิวแบบสวยๆ พร้อมๆกัน ทุกคน โอ้โห
ไปเรื่อยๆทุกคนคลิปนี้ผมบอกเลยว่าเป็นคลิปที่ยาวแล้วก็ผมรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน
โห ทุกคน
เออเออมามามาจันศูนย์ถือโทรศัพท์นะ ถือมือถืออะ ก็เลยแบบเดินเร็วไม่ได้ไม่เหมือนผม ผมถือ ผมถือกล้อง มันก็เลยง่ายป๊อด อันนี้จะเป็นต้นกฐินนะ เขามาตัด ตัดออกให้มันเห็นวิวอย่างชัดเจนนะตรงนี้จะมีอาการลื่นหน่อยนะ จังหวะนี้มันเป็นถ้าบ้านผมเรียกหินแห่
โอ้โห <laughs> เอาใจช่วยบ่าวซาตรี <laughs> สุดยอดเลย
โอ้มันของแท้นะ
นักสู้ของจริงเลย
จะไปยืนช้าทำไมรีบไปดูของวิวที่มันสวยอ่ะ
ว้าว
วู้วิว
โอ้โห สวยมาก
คือน้ำทะเลเป็นสีฟ้ามาก ตอนนี้มันยังแบบสะท้อนแดดอยู่อะทุกคน มันเลยแบบยังไม่ไอ้นี่เท่าไหร่
แบบสีน้ำทะเลกับสีท้องฟ้าเนาะ เข้ากันเลย สวยมาก
ผมบอกเลยว่าเป็นครั้งแรก ครั้งที่คุ้มค่าที่สุดที่มาดูจุดนี้
โอ้
ผมโชคดีมากที่ผมไม่พลาด สวยมาก เห็นไหมนี่นะบอกเลยถ้าเกิดว่าเป็นหน้าฝนเนี่ยก็คือจะลงมาดูลำบาก แต่ผมรับรองเลยว่าคุ้ม ยังไงก็คุ้ม คุ้ม มีเรือ โอ้โห แบบ
โอ้โห ไกลอยู่ทุกคน
สำหรับคนไหนที่แบบปวดเข่าปวดอะไรเนี่ย
ว้าว
ผมว่าก็น่าจะ
อุ๊ย
ลงมาลำบากนะทุกคน แต่ละทางแยกเนี่ยก็จะเป็นจุดที่แบบเขาถ่ายรูปเดินไปถ่ายรูปกันนะสังเกตเลย
แบบพระอาทิตย์กำลัง
แต่เราไปจุดที่มัน
จะตกดินนะ
ไอ้นี่ดีกว่า
สวยมาก ก็จะเป็นทางแบบให้ลงไปเนาะ โอ้โห ทะเลเมืองไทยทุกคนเลย มาลุ้นนำกัน ว้าว
โอ้
ว้าว ทุกคน สวยนะ สวยมาก โอ้โห ทะเลแบบกว้างไกลแบบ
เบิร์ดคำสิเปล่าทุกคน
โอ้โห
ผมไม่ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงละมันสวยสวยเกินไป สวยแบบสวยมาก ดู จริงๆมันอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคน เดี๋ยวผมขอ แวะฝั่งนี้ก่อน ไหนๆก็มาเราต้องดูให้สุดอะว้าวดูมีฝรั่งลงไปนอนเล่นด้วยนะตรงนั้นอะ
โอ้โห Thailand ทุกคน นี่คือเมืองไทย ว้าว สุดยอด
ในโลกของเรามันยังมีอะไรแบบสวยๆให้เราค้นหาเยอะ
โอ้โหบ่าวชาตรีสุดยอดเลย ว้าว
นู่นๆมันต้องฝั่งนู้นอาจารย์ แหลมพรหมเทพ เดินลงมาดูใช่ไหม ข้างหน้าผมเนี่ยเป็นเกาะแก้วใหญ่ทุกคน ดูในแมปนะ
เกาะแก้วใหญ่
โอ้ สวยมากอะ่ะ
น้ำทะเลแบบสีสวยแฮง
ดูอาจารย์ศูนย์ ถ้าเรามาพักอยู่ใกล้ๆนะเป็นเราก็จะลงมานอนเล่นอ่ะตรงนั้นอ่ะ
จะลองลงไปดู
ไปๆเดี๋ยวเราไปนู่นดีกว่า
เราจะนอนไปโน่นหรือไปไปนอนนู่นเหรอ
<laughs> ไม่ไม่เดี๋ยวเราไปนั่งแถว จุดที่เขาอยู่กันอ่ะ นั่งกันอ่ะ ผมบอกเลยว่า the best the best cheer in Phuket บอกเลย
โอ้โห ว้าว สวยมากฮ่าทุกคนจุดนี้แบบใจละลายอีหลีทุกคนสวยมาก เมืองไทยทะเลเมืองไทยทุกคน
ที่เขานั่งกันตรงนั้นเลยทุกคน
ว้าว Thailand ทุกคน โอ้โห สวย อุ้ย
จุดนั้นก็สวยมาก โอ้ย
โอ้โห ว้าว
สวยจริงอะทุกคน
อู้สุดยอดเลย
คือในโลกใบนี้มีอะไรให้เราดูให้เราค้นหาอีกเยอะ
โอ้โหทุกคนเลย
นี่ผมก็เดินลงมาเรื่อยๆทุกคนตามนี้เลย นู่นทางที่เราเดินลงมาข้างบนเลยปึ๊บ
อืมเหมือนน้ำตาจะออกแบบว่า
เดินลงมาเรื่อยๆบอกเลยว่า งามแห้ง
สวยมาก
งามอีหลี
สาวอนเสียดายที่แบบบ่ได้ไปเนาะตอนที่สาวอนไปเที่ยวเมืองไทย
สวยงามสุดๆสวยที่สุด
แต่สาวอนจะ หาโอกาสไป ว้าว
ในชีวิตที่ได้เห็นนะตอนนี้เลยนะ
สวยมาก โอ้
ดู
สวยมากบ่าวชาตรี สุดยอดเลยพู้นน่ะ โอ้โฮ ธรรมชาติของเมืองไทยทุกคน
คลิปซ่องผมนี่คือเดินถ่ายกันแบบเรียวๆเลยนะ ไม่ได้อะไรมากมาย
โอ้โฮ โอ้ย ทุกคนเอ้ย
ชมวิว
เบิ่งแหน่ ใจละลายเลยทุกคน ความสวยวิวสวยแฮง ป๊าด เมืองไทยทุกคน มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังบ่เคยเห็นพู้นน่ะ ป๊าด ทะเลเมืองไทย โอ้โฮ น้ำทะเลเขียวงามแฮง กับท้องฟ้าแบบเข้ากันแฮงทุกคน โอ้โฮ ว้าว Thailand สวยมาก เว้าได้คำเดียวสวยมาก โอ้โฮ เสียงน้ำ
โอ้สวยงามมาก
โอ้ ใจละลาย โอ้โฮ สวยมาก โอ๊ย สวย ใจละลายเลยให้จุดนี้ สวยมาก โอ้โฮ อิจฉาบ่าวชาตรี
สวยจริงทุกคนเดี๋ยวผมจะ
กับบ่าวศูนย์เลยทุกคน
รอดูพระอาทิตย์ตกดินนะ
โอ้โฮ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินยิ่งสวยเลยทุกคน โอ้โฮ
ไม่มีคำอธิบาย
สุดยอด
คือ
บ่าวศูนย์กับบ่าวชาตรีแบบ
นั่งตากแดดแต่เป็นเนาะพวกเรา
สวยจริง
คุ้มค่าที่สุด
ยอมอ่ะวันเดียวยังไงก็ต้องยอมยอมตากแดดถ้าคลิปนี้ไม่ออนนะแสดงว่าผมตุย
<laughs>
โหดโพด
<coughs> โอ้โฮ บ่าวชาตรีแบบสุดยอดเลย
วู้ ฟ้าจันศูนย์เลยบอลเนี่ย
สวยมาก โอ้โห
มันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆบริเวณด้านบนนะฮะ
ว้าว
นอนรับดีครับว่ามันได้ยินเสียงแบบน้ำกระทบกันกับหินนะ
สูง สูงมาก ดูดิเขาปวดขาผู้หญิงคนนั้นน่ะน่าจะเป็นคนรัสเซียนะสาวรัสเซียเมื่อกี้อยู่ในกล้องนะทุกคนเขายังลงมาได้เลยเขายังมีความทะเยอทะยานที่อยากจะมาเห็นเลยทำไมเราขาดีๆทำไมไม่ลงมากัน
อ๋อ <chuckles>
โอ้สวยมาก
<coughs>
เห็นไหมเห็นไหมโบกมือบ๊ายบายกันหน่อย
สวย
ทักทาย
โบกมือบ๊ายบายทักทาย
โอ้โฮ
บ๊ายบาย
ตรงนั้นก็ลงไปได้นะแต่ว่าก็จะ
หนุ่มๆ สุดยอดเลย
ชันหน่อยเห็นไหมตรงนี้ก็เนี่ยมันเดินลงไปได้ทุกคนเห็นไหมแต่ก็ต้องระวังนะเดินยืนตั้งหลักดีๆอ่ะถ้าถลายลงไปแล้วก็เจ็บหนักมันเพราะว่ามันไม่มันไม่มีพื้นทรายอะไรเลยนะ
โอ้โฮ ว้าว Thailand โอ๊ย สวยนะ โอ้ สุดยอด <chuckles> อุ๊ยทุกคนเอ๊ย
เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนพระอาทิตย์ใกล้ตกดินทุกคนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เหลือเวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งตีว่าชั่วโมงหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปรอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงขอนั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศที่ครั้งหนึ่งในชีวิตทุกคน
อืม
นะแล้วก็อยากจะนั่งมองนานๆเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้มาเห็นอีกไหมหรือเราคืออะไรก็เป็นสิ่งที่แบบไม่แน่ไม่นอนในชีวิตของเราอะทุกคนเพราะฉะนั้นเวลาเรามีโอกาสเราก็อยากจะดูให้แบบเต็มตาอยากจะทำให้มันเต็มที่นะครับเราก็อยากจะใช้โอกาสตรงนี้ให้มันดีที่สุดนะครับเดี๋ยวไปรอดูตอนพระอาทิตย์ตกดินทุกคนสวยมาก
อืม ว้าว โอ้โฮ สวยมาก
และตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีผมว่าแสงกำลังสวยเลยทุกคนโอ้โหเป็นอะไรที่
ว้าว
the best มาก
สุดยอดหนุ่ม ๆ ของเรา โอ้โฮ
แหลมพรหมเทพ
สายลุย <chuckles>
งามขนาดเนาะจันซูนโอ้
บ่าวซูน บ่าวชาตรีเนาะทุกคนเนาะ
ยิ่งทำยิ่งสวยแล้วก็บรรยากาศดีดีดีมากสวยมากอะทุกคนไม่อยากจะกลับเลยอะเอาจริงๆ
โอ้โห สวยจริงๆทุกคน สวยแท้สวยงาม
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปด้านบนนะ
สวยหลาย
ดูบรรยากาศด้านล่างเสร็จแล้วก็ไปดูด้านบนเนาะ
งามหลาย
จะได้มองเห็นมุมของแหลมพรหมเทพนะครับ อะไรจะสวยขนาดนี้ บ๊ายบาย แหลมพรหมเทพ ทีนี้ก็ต้องลำบากตอนเดินขึ้นอีกละ
โอ้โหมีคนมาหลาย
เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นแล้วก็ถ่ายพี่ๆทุกคนดูแต่ละจังหวะแต่ละมุมนะ คือมันสวยมากทุกคน คนมาดูเยอะมาก แต่ละจุด มีแต่ที่สวยๆทั้งนั้นทุกคน
สุดยอดเลย โอ้โห สาววอนไปเที่ยวเมืองไทยยังบ่เคยได้เห็นแบบนี้ ยังบ่ได้มีโอกาสได้ไปเนาะ หลายที่ สาววอนไปเที่ยวก็ได้ไปแต่
สวยงามจริงๆ
น้อยๆอ่ะทุกคน โอ้
โอ้ คุ้มละชีวิตนี้บอกเลย ดูคนมานั่งกันแบบ
โอ้โห
อย่างสวยอะ แลนด์มาร์คระดับโลกของจริง
สวยมาก <coughs> โอ้โห
โอ้ จุดนี้คืออย่างสวยทุกคน
ใจละลายแบบนี้นะ โอ้โห ว้าว Thailand ทุกคน โอ้ สุดยอดเลย
พระอาทิตย์ตกแหลมพรหมเทพต้องมาให้ได้ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วทุกคน คือสวยจริงอะ ยอมรับ ยอมรับจริงๆ สวยมาก ของจริงต้องมาดูนะครับ อย่าให้ใครหลอกนะ เดี๋ยวผมจะตัดภาพขึ้นไปด้านบนอีกทีหนึ่ง
ว้าว <coughs> โอ้โห คนหลายแฮงทุกคน ว้าว สวยมาก โอ้โห
คนเยอะมากทุกคน ผมหายใจแทบไม่ติดละ
โอ้โห คนหลายขนาด โอ้โห ทุกคน บอกได้คำเดียวว่า ว้าว Thailand ทุกคน สุดยอด ธรรมชาติเมืองไทย ทะเลเมืองไทย มีหลายๆสถานที่ที่เรายังบ่ได้เห็นเนาะ และสถานที่นี้ที่สาวอนเห็นก็แบบว่า โอ้โห สวยมาก เว้าคำว่าสวยเปลืองแฮงทุกคน สวยงามอีหลีตามภาพเลย นี่คือเมืองไทยทุกคน ธรรมชาติของเมืองไทย สาวอนแบบเห็นแบบนี้แล้วแบบใจละลายนะ แล้วก็แบบรู้สึกน่าเสียดายเนาะที่สาวอนไปเที่ยวเมืองไทยแล้วบ่ได้ไปณจุดนี้เนาะทุกคน แต่สาวอนก็เชื่อว่าอ่าน่าจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวเนาะ เดี๋ยวเก็บเงินอีกแล้วก็จะไปเที่ยวเมืองไทยอีกแน่นอน สถานที่นี่คือสวยมาก โอ้โห ใจละลายเลยทุกคน สุดยอดเลยเนาะ หนุ่มๆของเราบ่าวอ่าบ่าวสาตีบ่าวสูนเนาะทุกคน โอ้โห สายลุยของจริง สุดยอด ขอบใจเด้อเนาะที่พาเรามาเห็นเอ่อธรรมชาติที่สวยงาม ให้เห็นทะเลที่สวยขนาดนี้ของเมืองไทยเนาะทุกคน สุดยอดอีหลีเนาะสาวอนได้เห็นแล้วก็อุ๊ยใจละลายเลยทุกคนแบบบ่าวสาตีถ่ายได้สวยแฮงทุกคนเนาะอ่ะนั่นแหละสาวอนก็จะได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวอนแหน่เด้อเนาะสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจเนาะอยาก support สาวอนอยากให้กำลังใจสาวอนอยากให้สาวอนได้ไปเที่ยวเมืองไทยเอ่อหลายๆที่เนาะก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อทุกคน เจอกันคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย